จินดาฮัท เราเดินแบบนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ยต้องไปตีอยู่เนี่ย ไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าต้องตี
ได้เลย
โอ้ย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 
เดี๋ยวผมไปช่วยอะไรวัดวัดคือตัวอะไร
อ่า หนอนกระดูก
พวกตัวนาคอะนะ หนอนกระดูกอ๋อ ได้ครับเดี๋ยวไปช่วยนะ
อืม อ๋อว่าแล้วทำไมว่าไม่แข็งแรงที่แท้ แต่ก็ลืมกินข้าวนี่เองโอ้ ว่าแล้วเชียว
จินดาฮัทนี่เอง
อืม อย่าลืมนะคะทุกคนก่อนออกไปทำงานหรือว่าออกไปเจอเรื่องแย่ๆ <laughs> คนติดน้ำแข็ง <laughs> เด่น อันนี้เด่นหรือว่าต้องซื้ออันนี้ หรือน้องซื้ออันนี้ <laughs> ไปให้พี่เอิร์ธดูปะ จะดูนี่พี่เอิร์ธดูหันหน้ามา
อ๋อ แกกลัวแกกลัวไม่ขึ้นกล้องเลยอะ
เด่นจัดๆเลยล่ะ ในที่สุดก็ได้เปลี่ยนหน้าแล้ว แต่หน้าเราต้องลดความมันลงมานิดนึงอะหน้าแบบฉ่ำ เป็นเล็กเปลี่ยนไม่ได้ กดแมปขึ้นมาแล้วกด Y เออ กด Y แล้ววับวับนะครับวับ วับไม่ได้ แก
ครับ
เรารอแกอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ปะ
อือฮึ
เพราะว่าเราอยู่ที่แคมป์แล้วเราตั้งใจว่าโชว์แกเสร็จเราจะเปลี่ยนหน้าให้เรียบร้อย ตอนนี้เราออกมาทำ quest แล้วพี่เอิร์ธแล้วทีเนี้ยทำ quest เสร็จอะมันมีแค่เต็นท์เล็กๆแม่งเปลี่ยนกลับไม่ได้ว่ะ เท่ากับว่า <laughs> เอ้ยเรา หน้าอย่างขาวตอนนี้